สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เหมือนแค้นเบลล่า ชาวเน็ตจับพิรุธแคปชั่นล่าสุดเวียร์ สุกลวัฒน์เหมือนโกรธแค้นเบลล่า ต้องบอกว่าทำเอาขาเผือกไม่ได้พักเมื่อชาวเน็ตจับพิรุธแคปชั่นเวียร์ สุกลวัฒน์เหมือนโกรธแค้นเบลล่ารานี เรียกได้ว่าสะเทือนวงการและต่างทำแฟนคลับต่างผิดหวังกันทั้งประเทศ เมื่อพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่างเวียร์ สุกลวัฒน์และเบลล่ารานี ได้ยุติความสัมพันธ์ปิดฉากรักหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยเวียร์ สุกลวัฒน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกถึงเรื่องราวปิดฉากความสัมพันธ์ดังกล่าวว่า รัก เก้า ปีของตนเองกับนางเอกสาวเบลล่ารานี ถือว่ามันเป็นอะไรที่ wonderful มากดีที่สุดแล้วครับ ไม่ทำใจอะไรหรอก อย่างที่บอกไปแล้วว่า เรารู้เราปรึกษากันตลอด เราคุยกันมานานครับ ไม่มีครับ ไม่มีมือที่สาม ต้องบอกว่าทำเอาขาเผือกไม่ได้พักเมื่อชาวเน็ตจับพิรุธแคปชั่นเวียร์ สุกลวัฒน์เหมือนโกรธแค้นเบลล่ารานี โดยงานนี้ชาวเน็ตก็ ติ๊กต็อก ได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นข้อความเวียร์ สุกลวัฒน์ที่โพสต์เป็นภาษาอังกฤษผ่าน ไอ จี ที่ถูกแปลภาษาไทยโดยชาวเน็ต ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ต้องมีอะไรใช่ไหม หรือยังไงเหมือนแค้นนะ เราข้างพี่เวียร์นะ เหมือนจะมีเงื่อนงำ เขาเลิกกันแล้ว มีใหม่ก็ดีแล้ว ได้มีกำลังใจในการทำงาน เลิกกันจะมีใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเสียใจจมปัก อยากเห็นเฮียแต่งงานแล้ว ฮ่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก today dot line dot me ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ